รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เจาะข่าวร้อนกระจ่างชัดกับดรวิทย์สิทธิเวคิน
เรื่องของ U-NET นะครับผู้ใหญ่ยืนยันแน่ชัดนะครับว่ายังไงก็ตามเดินหน้าแน่นอน ส่วนทางเด็กเขาบอกนะครับว่าไม่สมัครใจที่จะเข้าไปร่วมสอบในครั้งนี้ ทางออกจะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้มาคุยกันครับกับช่วง Talk of the Town
ข่าวนอกกระแสกับทวลิตเพชรพิสิทธิ์โชติ
วิจารณ์กันสนั่นโลกออนไลน์ครับคลิปหญิงสาวถูกรถเก๋งลากไถลไปกับพื้นแถวแถวแยกซอยมหาดไทยนะครับติดตามได้ในข่าวนอกกระแสครับ
ข่าวเด่นที่พลาดไม่ได้กับชาญวิทย์ละพโต
หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ไปหารือกับกกต.ขณะที่บรรหารศิลปอาชาก็เสนอแนวทางปฏิรูปประเทศส่วนกกต.ตอนนี้ประกาศรับรอง สิบห้า สวทำให้พร้อมเปิดประชุมวุฒิสภาแล้วครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการข่าว Bright News นะครับกับช่อง Bright ที วี ช่องข่าวสารสาระของท่านนะครับซึ่งวันนี้เป็นวันทดลองออกอากาศอีกวันหนึ่งแล้วครับวันนี้ผมวิทย์สิทธิเวคิน
ผมชาญวิทย์ ละพโตครับจะพาไปพบกับข่าวเด่นรอบวันที่คุณผู้ชมพลาดไม่ได้ที่ทีมข่าว Bright News ของเราเลือกมาให้คุณผู้ชมครับ
ครับและผมทวลิตเพชรพิสิทธิ์โชตินะครับก็จะอัปเดตเรื่องราวในโลกออนไลน์ให้กับคุณผู้ชมนะครับที่แม้ไม่ได้อยู่ในโลกออนไลน์ก็จะสามารถรู้จักมากยิ่งขึ้นครับ
นะครับย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าช่องทางในการที่จะดูพวกเราสามคนและทีมงาน
ครับ
Bright ที วี นะครับก็คือท่านสามารถที่จะกดจูนไปยังช่องสัญญาณหมายเลข ยี่สิบ นะครับแต่ถ้าหากว่าท่านใช้แพลตฟอร์มอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเคเบิลก็ดี
ครับ
ครับ
ดาวเทียมก็ดีอันนี้อยู่ที่ช่องที่
ดาวเทียม ครับ สามสิบครับ
สามสิบนะครับ
นั่นเองนะครับก็สามารถพบกับพวกเราสามคนนะครับและทีมงานได้ทุกๆวัน สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับข่าวครบและก็มีความกระจ่างชัดและสำคัญที่สุดนะครับติดตามข่าวเราเต็ม เก้าสิบ นาทีไม่มีคำว่าตกเทรนด์แน่นอนวันนี้ครับชาญวิทย์ถ้าเกิดว่าใครเป็นน้องๆซึ่งเรียนอยู่สถาบันอุดมศึกษา เครียดเหมือนกันเพราะอยู่ดีๆบอกว่านอกจากสอบธรรมดาแล้วจะมีข้อสอบงอกเพิ่มเข้ามาวัดผลพวกเขาอีก
เป็นการทดสอบระดับอุดมศึกษาเป็นการทดสอบระดับชาติหรือว่าใช้ว่า
อืม
U-NET นะครับซึ่งก็นอกจากอุณหภูมิทางการเมืองตอนนี้กระแสข่าวก็ไปอยู่ที่ในส่วนของข่าวการศึกษาด้วยเช่นกันสำหรับการสอบในครั้งนี้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมาทั้งในส่วนของผู้ที่จะเป็นผู้สอบก็คือนักศึกษาเอง
อืม
รวมทั้งหน่วยงานองค์กรต่างๆซึ่งตอนนี้ก็ได้มีการเรียกร้องแล้วก็มีการลุกฮือขึ้นมาเพื่อที่จะต่อต้านบ้างนะครับ
อืม
ครับ
พูดไม่ผิดเลยใช้คำว่าลุกคือเพราะใน
ลุกฮือ
Facebook ที่บอกว่าไม่เอา
โอ้โห
U-NET เนี่ยเป็นล้านแล้วนะครับ
ฮะ แป๊บเดียว
ลองคิดดู
เกือบแสนแล้วเกือบ
เองนะฮะ
นะครับนะครับ
แสนแล้วครับตอนนี้เดี๋ยว
ครับ
ยาวมากเรื่อยๆนะครับซึ่งเดี๋ยวสักครู่นะครับคงจะได้คุยในช่วง
สักหน่อยไม่นาน
Talk of the Town ว่าเมื่อดูแล้วอาจจะหาทางออกได้ค่อนข้างยากจะเดินหน้ากันต่อไปอย่างไรนะครับข่าวนอกกระแสเมื่อสักครู่เห็น
ครับ
preview ไป
โอ้โห
มีรถลากคนไปด้วย
ใช่แล้วนะครับก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็มีคนบันทึกภาพไว้ได้ครับหญิงสาวคนนึงพยายามจะหยุดรถเก๋ง อาจจะมีการเจรจาอะไรกันไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายรถเก๋งไม่ยอมหยุดนะฮะก็เลยลากผู้หญิงคนนี้ไปด้วยแต่ว่าโชคดีว่าไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากครับ
นะครับผมชอบมากที่ทั้งสองท่านนะครับคุณชาญวิทย์คุณทวลิตบอกว่าบางครั้งข่าวนอกกระแสกลายเป็นข่าวในกระแสขึ้นมาได้เพราะโลกปัจจุบันนี้เขาบอกโซเชียลมีเดียยิ่งทวีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆทุกคนเป็นนักข่าวพลเมืองได้หมดเลยนะครับสำคัญที่สุดนะครับอย่าลืมดูพวกเรานะครับช่อง
ครับ อ่าใช่ ครับ
ยี่สิบ แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นช่อง สามสิบ นะครับสำหรับข่าวเด่นประจำวันนี้นะครับคงหนีไม่พ้นนะครับในเรื่องของประเด็นของการเตรียมการที่จะมีการวัดผลนักศึกษาและนิสิตในระดับอุดมศึกษานะครับโดยชุดข้อสอบที่เรียกกันว่า U-NET ครับว่าง่ายคือเป็นข้อสอบกลางนะครับล่าสุดนี้เนี่ยต้องบอกว่าเท่าที่เริ่มต้นมีกระแสข่าวมาเด็กๆนิสิตนักศึกษาจากหลากหลายสถาบันก็บอกว่าไม่เอาด้วยครับคุณชาญวิทย์ครับ
ก็ขณะที่รองเลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษานะครับก็ออกมาเสนอให้ทางสทศไปทำความเข้าใจกับมหาวิทยาลัยแล้วก็นักศึกษาก่อนที่จะนำมาใช้ทดสอบนะครับในส่วนของเพจ No U-NET นะครับก็มีการกดไลค์แล้วเกือบจะแสนหนึ่งแล้วครับ รองเลขาธิการ คณะกรรมการการอุดมศึกษานะครับก็ได้เปิดเผยนะครับว่าให้ทางมหาวิทยาลัยไปทำความเข้าใจกับนักศึกษาแล้วก็มหาวิทยาลัยก่อนส่วนเพจ No U-NET ตอนนี้ก็มีผู้กดไลค์แล้วเกือบแสนคนครับขณะที่นักศึกษา ยี่สิบเจ็ด มหาวิทยาลัยก็ยังคงเคลื่อนไหวคัดค้านการจัดทดสอบทางการศึกษาระดับชาติระดับอุดมศึกษาหรือว่า U-NET ของสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติหรือว่าสทศเพราะว่าเห็นว่าซ้ำซ้อนกับการจัดทดสอบของมหาวิทยาลัยและไม่สามารถวัดคุณภาพการศึกษาได้รองศาสตราจารย์นายแพทย์กำจรตติยกวีรองเลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษาหรือว่ากกอครับก็ได้กล่าวว่าการจัดสอบ U-NET ได้เตรียมไว้หลายปีแล้วเพราะว่าเป็นหนึ่งในการประเมินคุณภาพของนักเรียนนักศึกษาภายใต้มาตรฐานเดียวกันเช่นเดียวกับการจัดสอบการทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติขั้นพื้นฐานหรือว่า โอ เน็ต ในระดับมัธยมศึกษาและการจัดสอบ วี เน็ต ของอาชีวศึกษาแต่เห็นว่าควรมีการทำความเข้าใจกับมหาวิทยาลัยและนักศึกษาก่อนที่จะนำ U-NET มาใช้ทดสอบครับ
ในความเห็นของผมเนี่ยมันอาจจะต้องเริ่มจากการทดลองใช้เสียก่อน ดูข้อดีข้อด้อย ดูเรื่องของประเด็นทางด้านความซ้ำซ้อนกับการจัดการสอบทั้งหลาย แล้วค่อยไปคิดถึงเรื่องการนำไปใช้ นะเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราก็ยังอยากได้เครื่องมือเครื่องไม้บางอย่างที่มาวัดคุณภาพภาพรวมของนักศึกษา นะครับว่ามีมีประเด็นควรจะมีเกณฑ์ผ่านเกณฑ์ไม่ผ่านผ่านก็มีพอใช้ดีดีมาก แต่ถ้าจะเอาเป็นคะแนนเพื่อจะไปแข่งขันกันเวลาที่สมัครงานนั้นผมไม่เห็นด้วย
รองเลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษานะครับก็ยังเสนอให้นำคะแนน U-NET เป็นตัวคัดกรองแทนการสอบภาคกที่จัดสอบโดยคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนหรือว่ากพในการสอบคัดเลือกระบบราชการเพื่อเป็นการสร้างแรงจูงใจให้กับนักศึกษาที่อยากสอบ U-NET ครับ หลายๆความคิดเห็นก็ออกมานะครับมองว่าการสอบครั้งนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นแนวทางที่จะซ้ำซ้อนเพราะว่านอกจากที่จะเป็นการสอบนะครับไม่สามารถที่จะมีการบังคับคือสทศบอกว่าไม่บังคับใครจะสอบก็ได้ไม่สอบก็ได้แต่สทศบอกว่าจะพยายามประสานไปยังองค์กรหน่วยงานบริษัทต่างๆที่เป็นสถานที่ทำงานเนี่ยให้ใช้คะแนนนี้ในการพิจารณารับเข้าทำงานด้วยครับ
และในวันนี้นะครับทางด้านของหน่วยงานต่างๆผมใช้คำว่าหน่วยงานผู้ใหญ่ละกันกระทรวงศึกษาก็ดีสกอก็ดีสำนักงานการอุดมศึกษานะครับสมศครับซึ่งทำหน้าที่ในการที่จะประเมินสถาบันอุดมศึกษารวมทั้งสทศซึ่งทำหน้าที่ในการออกแบบทดสอบประเมินนี้มีการลงมติร่วมกันนะครับว่ายังไงก็ตามการสอบ U-NET ในครั้งนี้เดินหน้าอย่างแน่นอนแต่ประเด็นก็คือนะครับว่ามีนักศึกษาและนิสิตจากหลากหลายสถาบันหนึ่งในนั้นครับคือกลุ่มนิสิตจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นั้นเขารวมตัวกันเพื่อที่จะแสดงพลังภายใต้แนวความคิดนะครับที่บอกว่าไม่สมัครใจเข้าร่วม U-NET สิ่งแบบนี้ครับท้ายที่สุดแล้วจะนำไปสู่ทิศทางอย่างไรและความเคลื่อนไหวของนิสิตเกษตรศาสตร์ในวันนี้เป็นอย่างไรไปติดตามรายงานพิเศษนะครับจากคุณกันตินันท์โชติพสิทธิ์ครับ
ตัวแทนนักศึกษามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขนระบุในนามของนักศึกษามหาวิทยาลัยไม่เห็นด้วยในการจัดให้มีการสอบทางการศึกษาแห่งชาติระดับอุดมศึกษาหรือ U-NET ที่ทางสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาหรือสทศ.ได้ทำหนังสือยื่นต่ออธิการบดีขอให้คัดค้านการสอบแล้วขณะเดียวกันยังบอกอีกด้วยว่าอาจารย์ของมหาวิทยาลัยต่างไม่เห็นด้วยกับการจัดสอบ U-NET เช่นกัน
ว่าในส่วนของมอเกษตรเราทั้งในส่วนของสภานิสิตแล้วก็องค์การบริหารของการนิสิตเนี่ยคัดค้านอย่างแน่นอนนะครับไม่ได้คัดค้านแค่เฉพาะไม่เข้าร่วมสอบในปีนี้นะครับแต่คัดค้านให้ยกเลิกการจัดสอบ U-NET ไปเลยครับผมซึ่งก็ได้แสดงท่าทีอย่างเต็มที่แล้วตอนนี้กำลังรอท่าทีของเพื่อนมหาวิทยาลัยต่างๆอยู่ซึ่งก็คาดว่าจะออกมาภายในสัปดาห์นี้ครับแต่ท่านใช้วิธีที่ง่ายเกินไปเป็นการโยนภาระให้กับนิสิตนะครับโดยการให้พวกเราสอบซึ่งพวกเราเรียนมาสี่ปีแล้วกำลังจะจบกำลังจะเข้าสู่อาเซียนเราควรจะเอาเวลาตรงนี้ไปหาประสบการณ์เอาเวลาตรงนี้ไปฝึกภาษาเอาเวลาตรงนี้ไปเตรียมตัวในตลาดแรงงานแข่งขันในตลาดแรงงานดีกว่าที่จะต้องมาเตรียมตัวสอบซึ่งผมมองว่าเป็นการ แก้ไขปัญหาที่โยนภาระให้กับเด็กครับผม
การสอบ U-NET กลายเป็นประเด็นร้อนจากการต่อต้านของกลุ่มนักศึกษาและบนโลกออนไลน์ถึงกับมีการตั้งแฟนเพจต่อต้านการสอบ U-NET ที่มียอดกดไลค์สูงกว่า เก้าหมื่น ไลค์ขณะที่ทางสทศ.เตรียมเดินหน้าจัดสอบไม่สนเสียงค้านของนิสิตนักศึกษา ในส่วนของทางสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาหรือสมศ.ระบุหากมีหน่วยงานไหนมีเครื่องมือในการจัดสอบและเห็นว่ามีความเหมาะสมกับตัวบ่งชี้คุณลักษณะบัณฑิตหรือ ที คิว เอฟ ทั้งห้าด้านได้แก่ความรู้ทักษะการสื่อสารคุณธรรมจริยธรรมและการทำงานเป็นทีมทางสมศ.จึงจะหยิบผลการศึกษามาใช้ประกอบการพิจารณาคุณภาพบัณฑิตได้
ถ้าหากสทศมีการประเมินคุณลักษณะของบัณฑิตตามหลักสูตรก็คือตามกรอบ ที คิว เอฟ ห้า ด้าน ฉะไหนเลยที่สมศจะไม่หยิบผลตรงนั้นมาใช้นะครับแต่ประเด็นณขณะนี้ก็คือว่า เกิดการเข้าใจผิดกันเกี่ยวกับเรื่องของที่เป็นเรียกว่า U-NET นะถ้า U-NET วัดผลสัมฤทธิ์เนี่ยนะเราไม่ได้ไปตามกรอบคุณวุฒิห้าด้านอย่างนี้ทางผู้ทรงคุณวุฒิเองทางบอร์ดสมสมสสมศเองนะก็คงจะต้องพิจารณาต่อไป
หลังจากนี้ทั้งสี่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งสทศ สมศ สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาหรือสกอ และกระทรวงศึกษาธิการจะต้องไปหารือร่วมกันเกี่ยวกับลักษณะและรูปแบบของการวัดผลของเครื่องมือวัดคุณภาพของมหาวิทยาลัยแต่สิ่งหนึ่งที่ยืนยันได้คือแผนการสอบ U-NET ยังต้องดำเนินต่อไปเพราะเป็นพันธกิจของสทศ.ในการสร้างเครื่องมือวัดคุณภาพของนักศึกษาเพื่อไม่ให้เกิดข้อครหาเหมือนกับการสอบโอเน็ตที่เกิดปัญหาขึ้นจนมาถึงปัจจุบัน เอกลักษณ์อักษรถ่ายภาพกันตินันโชติประสิทธิ์ Bright News รายงาน
ร่วมกันต่อต้านการสอบ U-NET นะครับเด็กไม่เอาผู้ใหญ่บอกจะเดินหน้าวันนี้เราลองมาคุยกันนะครับทั้งสองฝ่ายเลยว่าท้ายที่สุดแล้วจะมีทางออกสำหรับประเด็นนี้นั้นอย่างไรวันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับคือคุณพชรพรรษ์ประจวบลาภครับประธานเครือข่ายยุวทัศน์กรุงเทพมหานครและประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายปฏิรูปการศึกษาด้วยน้องอ้ำสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เอาละน้องอ้ำผู้ใหญ่เขายืนยันแล้ววันนี้
ครับ
ยังไงเดินหน้าแน่นอน นะฮะเขาเดินหน้าน้องอ้ำจะทำไง
เผด็จการหรือเปล่าครับแบบนี้
ก็แล้วแล้วแล้วไงน้องอ้ำก็ต้องเดินเข้าไปสอบ
ก็ถ้าถ้าเป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่เขากำหนดมาแล้วนะครับ
อืม
ก็ เด็กก็ไม่มีทางเลือกอะครับ เพราะว่า
อืม
เด็กก็คือเด็กวันยังค่ำถ้าวันนี้ เด็กออกมาคัดค้านหรือออกมาแสดงความคิดเห็นแล้ว ผู้ใหญ่ไม่รับฟังแล้วก็ต้องทำตามผู้ใหญ่หมดเนี่ยเราจะให้เด็กมีความคิด เราจะให้เด็กคิดนอกกรอบ เราจะให้เด็กคิดได้อย่างมีคุณภาพเนี่ยมันก็คงทำไม่ได้เพราะเราก็ถูกผู้ใหญ่ตีกรอบไปหมดแล้วครับผม
นะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวคงจะได้มีโอกาสนะครับพูดคุยกับทางด้านตัวแทนของทางสมศนะครับก็คือผู้อำนวยการสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาศาสตราจารย์ดรชาญณรงค์พรรุ่งโรจน์ด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวคงจะได้คุยกับท่านในสาย
ครับผม
นะครับทีนี้เรียนถามนิดนะครับว่าในเรื่องแบบนี้เนี่ย
ครับ
ทำไมน้องถึงต้องกลัวการประเมินด้วยจริงๆเราเรียนมาเราก็ต้องน่าจะมีความมั่นใจว่าเข้าไปสอบแล้วเราทำได้
ไม่ได้กลัวการประเมินนะฮะ
ไม่กลัวการประเมิน
แต่สิ่งที่กลัวเนี่ยคือ กลัวการ ออกข้อสอบที่ไร้มาตรฐาน
อืม
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยแม้กระทั่งโอเน็ตที่เป็นขั้นพื้นฐานนะครับ ข้อสอบยังมีการผิดพลาดมาโดยตลอด
อืม
หรือแม้กระทั่งการจัดทำเนื้อหาจัดทำอะไรก็แล้วแต่มันไม่มีความสอดคล้องกับหลักสูตรพื้นฐานที่เด็กได้เรียนเลย
ครับ
มันออกนอกหลักสูตรออกเกินกับหลักสูตรออกไม่มีมาตรฐานออกนี่คือสิ่งที่เด็กกลัวครับและอีกอย่างหนึ่งที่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 เราเป็นปัญหากันก็คือในเรื่องของการที่ตอนวันนี้สทศมัดมือชกเด็กครับ
อืม อืม
บอกว่าไม่บังคับเด็กแต่ไปเดินหน้าประชาสัมพันธ์เดินหน้ารณรงค์ให้บริษัทหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ได้ใช้เกณฑ์ U-NET ว่าต่อไปนี้คุณจะสมัครเข้าหน่วยงานชั้นคุณจะต้องใช้เกณฑ์ U-NET แล้วอย่างนี้เป็นการมัดมือชกเด็กหรือเปล่าครับ
แล้วพัชรพันธ์ก็จะเดินไปสอบถ้าเกิดเขามีการบอกมาแบบนี้ไปไหม
ถ้าถ้าถ้าให้ไปสอบผมขอถามกลับว่าถ้าผมฉีกข้อสอบนี่ผมผิดไหมครับ
อ่า ฉีกข้อสอบนะอ้าวตอนนี้เรามีนะครับผอ.ทางด้านของสมศนะครับสำนักงานรับรองมาตรฐานและก็การประเมินคุณภาพการศึกษานะครับศาสตราจารย์ดรชาญณรงค์พรรุ่งโรจน์มาอยู่กับเราในสายอาจารย์พรณรงค์สวัสดีครับ
ครับ
อาจารย์ชาญณรงค์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับเมื่อสักครู่น้องบอกว่าถ้าเกิดว่ามีการบังคับกันแล้วจะฉีกข้อสอบในห้องสอบอันนี้ผิดไหมครับอาจารย์
<laughs> นะครับก็ ฉีกข้อสอบผิดไหมก็ต้องไปดูกติกาของการสอบ นะครับ จริงๆแล้วพูดถึงเรื่อง U-NET พูดถึงเรื่อง U-NET ตอนนี้ก็เป็นประเด็นนะว่าเอ๊ะทุกคนมันจะต้องสอบไหมจริงๆ U-NET ถ้าถ้ามองในมุมมุมมุมที่ผมมอง U-NET ไม่ใช่ Exit Exam
ครับ
มันก็เหมือนกับ O-NET แล้วก็ V-NET ไม่ใช่ Exit Exam ฉะนั้นใครจะสอบก็ได้ไม่สอบก็ได้ก็จบตามหลักสูตรถ้าเขาสามารถ
ก็คือน้องน้องมีสิทธิที่จะไม่ที่จะไม่เดินเข้าไปที่ห้องสอบถูกไหมครับอาจารย์
ผมผมว่าทำได้แล้วก็เหมือนกับ O-NET เนี่ย O-NET V-NET ใครไม่สอบก็ก็ก็ไม่มีผลใช่ไหมฮะ เพราะว่าถ้าเขาสามารถทำคะแนนแล้วก็เรียนจนจบตามหลักสูตรเขาก็ผ่านชั้นเขาก็ผ่านชั้นนะก็คือประเด็นเดียวกันไม่สอบก็ก็ไม่มีข้อบังคับครับ
ครับน้องขออนุญาตนี่ผมคิดว่าน้องก็อาจจะคาใจนะครับทางผู้ใหญ่อย่างเราก็คาใจเหมือนกัน อาจารย์ไม่เชื่อมาตรฐานของมหาวิทยาลัยเหรอครับจริงๆเขาก็มี ทรานสคริปต์ ออกมาแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเชื่อใจก็น่าจะเชื่อ ทรานสคริปต์ ไม่จำเป็นต้องสอบให้ซับซ้อนอีกครั้งหนึ่งทำไมต้องทำอีกครั้งหนึ่งฮะอาจารย์
อ่าอันนั้นก็ต้องเป็นประเด็นหนึ่งที่จะต้องไปถามทาง สำนักทดสอบนะครับ ซึ่งในส่วนของสมศ ที่รับผิดชอบอยู่ตรงการประเมินมหาวิทยาลัยเป็นประการประเมินสถานศึกษาในภาพรวม ของสทศเนี่ยไปวัดเด็กเป็นรายบุคคล
ครับ
คนละมุมคนละมุมของสมศนี่ก็จะใช้ผลรวมฉะนั้นเราก็จะดูทั้ง การบริหารจัดการดูทั้งส่วนครูต่อครูอาจารย์ต่อนักศึกษาดูทั้งเครื่องไม้เครื่องมือที่จะไป เรียกว่าเอื้ออำนวยให้เด็กได้เรียนรู้นะฉะนั้นเราจะดูภาพรวมครับ
ครับอาจารย์ครับน้องเห็นเมื่อสักครู่บอกว่าก็อยากจะเรียนถามอาจารย์เหมือนกัน
ครับ
เรียนเรียนเรียนถามว่าถ้าเกิดท่านท่านผอ.ชนรงค์ครับถ้าเกิดถ้าเกิดในกรณีที่ตัวชี้วัดของสมศเนี่ย
ครับ
ไม่มีการใช้คะแนน U-NET เนี่ยเราสามารถใช้อย่างอื่นมาเป็นตัวชี้วัดในในการประเมินของสมศได้หรือเปล่าครับผม
อันนี้ก็จะเป็นคำถามเดียวกับจะใช้ โอ เน็ต ไหมจะใช้ วี เน็ต ไหม
ครับผมท่านผอ.
อันนั้นคือมัน นะฉะนั้นจริงๆแล้วก็คือเอ่อต้องบอกว่า U-NET คืออะไรก่อน จริงๆแล้วเนี่ย ทางสมศ ได้กำหนดตัวบ่งชี้ตัวหนึ่ง นะก็คือเราจะวัดคุณภาพของผู้เรียนผลผลิตเนี่ยว่าเมื่อเมื่อนักเรียนเข้าไปนิสิตนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งแล้วเรียนสี่ปีจบออกมาแล้วเนี่ย มีลักษณะ เป็น เป็นเป็นเป็นลักษณะที่พึงประสงค์ไหมอันนี้ทางสกอตอนนี้มีสามหน่วยงานนะมีสกอมีสทศ แล้วก็สมศ นะครับสกอก็สังกัดกระทรวงศึกษาธิการสกอก็จะกำหนดใช่ไหมว่าหลักสูตรแต่ละหลักสูตรเด็กจบออกมาแล้วต้องมีคุณลักษณะอย่างน้อยห้าด้านอย่างเช่นคุณธรรมจริยธรรมการคิดวิเคราะห์การความสามารถในการทำงานเป็นทีมเรื่อง ไอ ที อะไรอย่างนี้ก็เป็นประเด็นนะครับฉะนั้นของณปัจจุบันนี้เนี่ยมหาวิทยาลัยต่างๆหลักสูตรเขาก็ต้องมีการกำหนด ที คิว เอฟ ซึ่งแต่ละหลักสูตรแต่ละคณะแต่ละมหาวิทยาลัยเขาก็ประเมินตัวเขาเอง จริงๆแล้วของมศเราก็ใช้ผลตรงนั้นอยู่แล้วปัจจุบันประเมินเราก็ใช้ผลตัวนั้นคือ ที คิว เอฟ นะครับทีนี้ประเด็นมันก็คือว่าณขณะนี้สทศลุกขึ้นมาทำ U-NET มันก็ต้องมาดูว่าไอ้ U-NET เนี่ยมันเหมือนกับ ที คิว เอฟ ไหมแต่เท่าที่ฟังดูณขณะนี้ U-NET มันกลายเป็นไปวัดเรื่องของสัมฤทธิผล
ใช่
ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ซึ่งมันก็ไม่สอดคล้องกับสิ่งที่สมศจะไปประเมินคือคุณลักษณะภาพของเด็กครับ
อาจารย์ชานรงค์ผมเรียนถามจริงๆแล้วในหน้าที่ของสมศคือการประเมินคุณภาพของสถาบันการศึกษาทำไมต้องใช้เด็กมาเป็นตัวชิ่งครับหรือว่าพอได้ผลสอบมาเสร็จปั๊บก็ไปคุยกันกับมหาวิทยาลัยเองโดยที่ไม่จำเป็นต้องนำไปให้ว่าที่นายจ้างอันนั้นมันจะแฟร์กับเด็กมากกว่าไหมอาจารย์
ครับ อ๋อ อ๋อ คือคือคือของสมศเนี่ยเป็นการประเมินภาพรวมของสถานศึกษาฉะนั้นเราจะดูในภาพรวมองค์รวมอย่างเช่นดูเรื่องของครูอาจารย์มีครูอาจารย์มีปริมาณเพียงพอไหม
ครับ
ครูอาจารย์ มีความเชี่ยวชาญจบด้านนี้ด้านนี้ตรงไหมไม่ใช่จบบัญชีมาสอนวิศวะอย่างเงี้ยก็ดูในภาพรวมแล้วก็ในขณะเดียวกันก็จะดูดูเด็กด้วย
ครับ
ว่าเด็กที่เข้ามามีพัฒนาไหม
อืม
การเรียนผลผลผลที่ครูลงไปที่เด็กเนี่ยก็คุณภาพศิษย์สะท้อนคุณภาพครู นะครับฉะนั้นก็ต้อง
ขอของอนุญาตนี้อาจารย์แต่ว่าเราจะนำผลเนี่ยไปให้กับว่าที่นายจ้างซึ่งอันนี้ได้รับผลกระทบต่อเด็กโดยตรง
กรณีนายจ้างเนี่ยผมว่าเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เข้าใจผิด
ครับ
ไม่คิดนะเห็นว่าจะเอาผล วี โอ เน็ต และ ยู เน็ต ไปเป็นการเข้าทำงานเนี่ยผมว่าตรงนั้นคงไม่ใช่มั้งครับ
ไม่ใช่นะครับอาจารย์
ตรงนั้นตรงนั้นก็คงจะไปบังคับไม่ได้มั้งครับมันขึ้นอยู่กับว่าถ้าวันหน้าหากสทศ ดำเนินการทำเรื่อง ยู เน็ต จนมาตรฐานสูงมากนะจนเป็นที่ยอมรับจนเป็นที่สังคมรับได้อย่างนั้นถึงวันนั้นนั่นแหละก็จะมีคนคนนำผลประเมินไปใช้เพราะแทนที่จะไปนั่งสอบซ้ำซ้อนมันเหมือนอย่างตอนนี้ทั่วโลกเริ่มยอมรับเรื่อง โทเฟล อย่างเงี้ย
ครับ
ฉะนั้นแทนที่มานั่งจากสอบภาษาอังกฤษก็เอาคะแนน โทเฟล เลยหรือเดี๋ยวนี้ก็เริ่มยอมรับเอาคะแนนของ ซี ยู ของจุฬา ซี ยู เทค เอาของธรรมศาสตร์ ที ยู เก็ต อะไรพวกนี้มาใช้ใช่ไหมอันนี้ก็คือต้องรอวันที่ที่ยอมรับฉะนั้นฉะนั้นคนละประเด็นกันครับ
ครับทีนี้ผมถามน้องพัชรพันธ์ต่อหน้าท่านท่านท่านชาญณรงค์นะครับว่า
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเนื้อหาวิชาที่ที่จะสอบเนี่ยเป็นเนื้อหาที่อยู่แวดล้อมตัวเราอยู่แล้ว ภาษาไทยก็ดีภาษาอังกฤษก็ดีจริยธรรมก็ดีเรื่องความรู้เท่าทันสื่ออิเล็กทรอนิกส์ก็ดีถ้าทำไมไม่ไม่คิดว่าจะเสียเวลาเข้าไปสอบอะฮะ
อ่า รู้เท่าทันสื่อเนี่ยคนผลิตสื่อคนบริโภคสื่อมีความคิดที่แตกต่างกัน
อ่า อืม ครับอ่ะ
เช่นเดียวกับเด็ก
อ่ะโอเคครับ
เด็กร้อยคนมีความคิดมีความรู้เท่าทันสื่อที่แตกต่างกัน
ครับ
แล้วสทศจะเอาใครเป็นเกณฑ์
อืม
สทศจะเอาใครเป็นมาตรฐานว่าคนนี้คิดถูกคนนี้คิดผิดมีวิชาอีกหนึ่งวิชาที่ผมไม่แน่ใจว่าชื่อวิชานี้หรือเปล่าแต่ว่าอยู่ทำนองนี้คือการแก้ไขปัญหาวิจารณญาณอะไรประมาณนี้ครับทีนี้ผมถามว่าถ้าเกิดเด็กสองคนวันนี้เดินออกไปกลางถนนแล้วโดนรถชน
ครับ ครับครับ ครับ
เด็กสองคนนี้เขาจะเอาตัวรอดเนี่ยเขามีวิธีการเอาตัวรอดที่แตกต่างกันสทศจะให้คนไหนที่เอาตัวรอดเนี่ยถูกต้อง
ครับ
แล้วจะวัดคุณภาพยังไงครับ
ผมทราบอาจารย์ชาญณรงค์มาจากสมศแต่ว่าช่วยรบกวนตอบแทนสทศได้ไหมครับอาจารย์
อ่า ใช่นี่เป็นคำถามสทศนะเพราะว่าสทศสำนักทดสอบก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องการออกข้อสอบและเชี่ยวชาญการวัดประเมินผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนแต่คงต้องไปถามสทศอ่ะ
อืมอาจารย์อันนี้ผมเรียนตรงนะครับจากสายตาของสื่อนะฮะจะพบว่าเวลาที่เราถามสมศก็บอกควรจะไปสามสสสทศก็จะสลับไปอาจารย์คือตอนนี้เราเด็กเขาอาจจะมองว่านี่คือผู้ใหญ่
สทศ คือ สมศเนี่ยอย่างที่อาจารย์ชนรงค์พูดนะครับมีหน้าที่ประเมินสถานศึกษา
ครับ ครับอืม
สทศเนี่ยมีหน้าที่จัดทดสอบทางการศึกษาสำหรับเด็ก
ครับ
ครับ
แล้วก็จะมีสมศเนี่ยก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องตรงที่ว่าก็บางบางโรงเรียนก็จะมีมีบางตัวชี้วัดก็จะมีในเรื่องของ
ครับ
โอเน็ต หรือว่า วีเน็ต อะไรเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมครับท่านผอ.เพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมของสมศก็มีหน้าที่แค่ประเมินระดับโรงเรียน
ใช่ครับ
แต่ถ้าเอาเข้าใจกันง่ายคือสทศก็คือประเมินเด็กนั่นแหละว่าเด็กเนี่ยคนนี้เก่งไหมไม่เก่งอะไรยังไงแต่ประเด็นอยู่ที่ว่าสทศเนี่ยออกข้อสอบแบบ
อ่า อ่า
ไม่มีมาตรฐาน
อืม
วันนี้ถามว่ายกตัวอย่างสั้นๆนะฮะอย่างคำถามที่ถามว่าอีกกี่ปีนายกยิ่งลักษณ์จะอายุครบหกสิบเนี่ย
ครับ
จะให้ใครมาตอบครับคุณนายกยิ่งลักษณ์หรือจะให้ใครมาตอบครับ
อืมอืม
แล้วอย่างนี้คิดวิเคราะห์ยังไงฮะสทศ
ครับ
ไม่มีส่วนไหนที่จะให้เด็กคิดวิเคราะห์ได้เลย แค่ไปเปิด search Google ประวัติคุณยิ่งลักษณ์ก็ได้แล้วอายุเท่าไหร่แต่ถามว่ามันคิดวิเคราะห์ยังไงครับ
ครับ อืม
มันจะได้อะไรแล้วนี่เหรอครับคือมาตรฐานที่จะมาวัดเด็ก
อ่าเรื่องเรื่องเรื่องมาตรฐานเดี๋ยวคุยอีกทีแต่อาจารย์ครับวันนี้เห็นได้บอกว่ามีการประชุมกันระหว่างสี่หน่วยงานนะครับทางกระทรวงเองก็ดีทางสกอสมสและสทศรวมกันเนี่ยยืนยันว่าเดินหน้าแน่นอนใช่ไหมครับอาจารย์
อ่า ครับ ครับผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นข้อเสนอของทางสมสนะครับว่าท่านรัฐมนตรี
ท่านจาตุรนต์เนี่ยนะครับ
กระทรวงศึกษาธิการที่กำกับในภาพรวมแล้วก็ไปถึงสกอซึ่งซึ่งดูเรื่องของอุดมศึกษานะฮะอันนั้นก็เป็นการกำหนดนโยบายแล้วก็ผลิตบัณฑิตแล้วก็ในส่วนของสทศที่ไปวัดแล้วก็ทดสอบเยาวชนนะครับรวมถึงสมสสมสเนี่ยเป็นการนำผลประเมินไปใช้ใครสอบอะไรแล้วเราก็ดูว่าเออผลตัวนั้นใช้ได้ไหมเราจะได้หยิบมาเพื่อเป็นการประเมินมหาวิทยาลัย
ครับ ครับ
ผมว่าทั้งสี่หน่วยงานเนี่ยน่าจะได้มีโอกาสได้คุยกันแล้วก็ลองดูที่จริงๆแล้วเจตนาของกฎหมายมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะที่มีการวัดและประเมินแต่มันก็ต้องวัดให้มันตรงวัตถุประสงค์และในขณะเดียวกันอย่างที่เมื่อกี้
ครับ
อ้ำเขาว่าเนี่ยก็คือว่าเรื่องของมาตรฐานข้อสอบตรงนี้พอมันติดเรื่องมาตรฐานข้อสอบเนี่ยนะการยอมรับไม่มีแล้วมันจบเลย
ครับ
ใช่ใช่ครับท่านผอ
ครับ ครับ
ใช่ไหมฉะนั้นทำไงที่
อาจารย์ครับเมื่อสักครู่อาจารย์เมื่อสักครู่อาจารย์ชาญณรงค์บอกว่าไม่สอบก็ได้แสดงว่าตอนนี้วางอยู่บนพื้นฐานของความสมัครใจผมเข้าใจถูกไหมครับ
ครับ ผมว่าตอนนี้ถ้าไปเช็คเนี่ยทั้ง โอ เน็ต V วี เน็ต แล้วก็ U-NET เนี่ยมันมันไม่ใช่ Exit Exam
ครับ
มันไม่มีกฎหมายอะไรที่บังคับว่าทุกคนต้องสอบ
อืม
ไม่เห็นกฎหมายฉบับใดบังคับ
ครับ
ใช่ไหมฉะนั้นเมื่อไม่ใช่ Exit Exam ไม่ได้บังคับอย่างนั้นเนี่ยฉะนั้นเด็กทุกคนก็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 ไม่จำเป็นต้องสอบเพราะว่าไม่สอบก็จบนะ
ไม่สอบก็จบนะครับอาจารย์
อย่างเงี้ยถ้า ไม่สอบก็จบถ้าเกิดคุณทำทำเกรดได้ตามที่สถานศึกษากำหนดเรียนครบตามหลักสูตรก็จบนะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นมันมันเป็นปัญหาของของ โอ เน็ต ไงมันก็เลยพยายามที่จะทำให้เอาคะแนน
ครับ
โอ เน็ต มาผูกมาผูกกับการเลื่อนช่วงชั้น
ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งอันนั้นก็เป็นการพยายามในการแก้ปัญหาครับ
ครับ ครับอาจารย์ขอถามสั้นๆนิดนึงแล้วกรอบเวลาจะเริ่มสอบเมื่อไหร่และอย่างไรครับ
กรอบเวลาจะเริ่มสอบ U-NET อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางสทศเพราะว่าเป็นหน่วยงานรับผิดชอบทางด้านนี้
โอ้ ครับครับอาจารย์อ่ะทีนี้ผม
อ่าแต่ถ้าเกิดถ้าเขาสอบทันถ้าเขาสอบทันแล้วก็ เขาสามารถสอบตรงกับที่ทางสมสต้องการอย่างนี้สมสก็หยิบผลมาใช้ได้เลยโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งสอบใหม่คือสมสเราเองเราไม่ได้มีนโยบายที่จะไปให้ให้มันเกิดภาระซ้ำซ้อนครับ
ครับ ครับอ่ะทีนี้ถามน้องอ้ำครับไม่ลองสักปีเหรอครับยังไม่เห็นข้อสอบแล้วข้อสอบ่ดีหรืออาจจะดีมากก็ได้นะ
เอ อ อ่าผมเข้า
อาจจะสอบได้เต็มก็ได้นะ
เข้าเข้าใจเจตนารมณ์ท่านผอชานรงค์นะครับแต่ที่ยังไม่เข้าใจที่
ครับ
ประธานบอร์ดสทศออกมาให้ข่าวกับทุกช่องหรือทุกแทบทุกสำนักเลยก็คือ
อืม
ประโยคสุดท้ายเลยที่อธิบายเกี่ยวกับเรื่อง U-NET มีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์จริงๆนะฮะ
อืม
ถ้าเราดูจากจาก ข่าวทั้งหมดเนี่ยมีการรณรงค์ให้ให้ไปประชาสัมพันธ์กับหน่วยงานภาครัฐเอกชนว่าเฮ้ยต่อไปนี้ถ้าคุณจะจะรับเด็กเนี่ยจะต้องมีการดูคะแนนด้วยนะดูเกณฑ์จาก
ครับ ครับ
U-NET ด้วย
อืม
ซึ่งไม่ไม่แน่ใจว่าว่าเขาพูดใช่ครับท่านผอ.ครับมีมีการให้ข่าวอย่างนี้แล้วก็
อ๋อเหรอ อ๋อรณรงค์แล้วเหรอ
ใช่ครับรณรงค์ให้เอกชนแล้วก็รัฐเนี่ยได้ได้ดูเกณฑ์
อืม
U-NET ด้วยครับท่านผอ.
อ่ะตรงนี้เดี๋ยวคงต้องไปตรวจสอบกันนะครับแต่ถามนิดนึงถ้าเกิดว่ามีการสอบจริงในเร็ววันจะทำยังไงครับ
ครับผม ก็ถ้าถ้าท่านผอ.พูดว่าไม่ต้องเข้าสอบก็ได้ผมก็คงไม่เข้าสอบครับเพราะว่าผมยัง
ครับ เอาอย่างนั้นเลยนะ
ไม่ไม่ไม่ อันนี้ถามความเห็นส่วนตัวผมก็บอกว่ามันไม่มันมันไม่ใช่
ครับอันนี้ความเห็นส่วนตัวครับ
exit exam
ครับอืม
เออมันไม่ใช่ exit exam แล้วมันไม่มีกฎหมายกำกำหนดอยู่ว่าทุกคนต้องสอบอันนี้คือคือคือผมเห็นอย่างนั้นครับ
อ่าใช่ แต่
นะครับอ่ะก็เป็นความเห็นของแต่ละฝ่ายนะครับผมว่ายังไง
แต่
ครับ
ก็ตามก็ต้องขอขอบพระคุณผอ.มากนะครับขอบคุณมากครับผอ.ครับ
ครับ
นะครับผอ.ชาญรงค์พรรุ่งโรจน์นะครับผอ.ของทางด้านสมศนะครับเอาละครับน้องอ้ำก็ ฝากไว้ความเห็นต่างก็เห็นได้นะครับเดี๋ยวท้ายที่สุดอาจจะต้องรอเพราะว่าหลายอย่างเนี่ยข่าวกระแสที่ออกมาเนี่ยตรงกันบ้างไม่ตรงกันบ้างนะครับอาจจะต้องรอดูกันอีกสักพักหนึ่ง
ครับ ครับผม ครับ
ก่อนที่จะกำหนดท่าทีให้ชัดเจนนะครับ
สรุปไม่สอบก็ได้ผม
นะครับสำคัญมากนะครับทางด้านหนึ่งนะครับก็คงจะจำเป็นต้องอยากที่จะประเมินผลนะครับย้ำให้มั่นใจทุกสิ่งทุกอย่างทำไปแล้วสามารถที่จะวัดผลได้ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งครับก็มีเหตุผลชัดเจนนะครับว่าอยากทำให้ทุกอย่างนั้นโปร่งใสและใช้เวลาของเด็กๆอย่างเป็นประโยชน์มากที่สุดวันนี้ขอบคุณน้องอ้ำมากเลยนะครับขอบคุณมากครับ น้องอ้ำนะครับพชรพรรษ์นะครับประจวบลาภประธานเครือข่ายยุวทัศน์กรุงเทพมหานครและประธานคณะกรรมการนะครับขับเคลื่อนนโยบายการปฏิรูปการศึกษาด้วยนะครับเอาละครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาอีกประเด็นร้อนเรื่องการเมืองพลาดไม่ได้เลยวันนี้คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเดินสายเป็นวันที่สามแล้วไปไหนและได้อะไรกลับมาบ้างพักสักครู่เดี๋ยวมาติดตามครับ